ร่วมงานกับ The Creator เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
คะ
The Creator วันนี้เป็นภาพยนตร์ผมเรียกว่าเป็นฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่งเลยนะ
โอ้
ขอฝากภาพยนตร์ก่อนนะ ก็ขอให้แบบว่าทุกคนลองเปิดใจมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้กัน ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
เออ
เพราะว่าจะได้แบบเห็นมุมอะไรหลายอย่าง
ค่ะ
และแบบถ้าสำหรับคนไทยเนี่ยจะสนุกตรงที่ว่า ได้เห็นสถานที่
นี่ไง
เรื่องนี้เขาถ่ายในประเทศไทยเนี่ยถึง 16-17 จังหวัดเลยนะแล้วแบบโหผมว่ามันน่าจะเหนื่อยมาก
อืมอืม
แล้วแบบแต่ภาพเนี่ยออกมาสวยแน่นอนเลย
เออ
ก็อยากฝากด้วยนะครับ ใครที่ชอบหนังแนวนี้นะครับ
อย่างแน็กรอดูอะไรในหนังเรื่องนี้
อะไรนะครับ
รอดูอะไรในหนังเรื่องนี้
ผมหมอก็อยากเห็นวิวของประเทศไทยนะ
อืม
อยากแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่บอกนะบางทีเราไม่รู้เลยนะว่าเป็นประเทศไทยนะ
จะใครเราคนเลย
เพราะว่าพวกแบบว่าทีมงานพวกนี้เขาถ่ายเก่งมากๆนะฮะก็อยากดูอะไรอยากดูอะไร
ได้หัวนิดเดียว
อยากดูความสนุกครับผม อยากดูความสนุกความมันที่แบบ
เพราะไอโฟนอันนี้เขาแบบเขาไม่ลงให้ใครอยู่แล้วเขาลง TikTok
เหมือนมันเป็นหนังที่แบบว่าในอนาคตอ่ะเราก็จะดูว่าอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
เอออ่ะ28นี้แล้วเนาะในโรงภาพยนตร์ฝากด้วยค่ะ
28 นี้แล้วนะฮะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
เออ
วันนี้เป็นยังไงบ้างกับลุคนี้คือวันนี้ลุคแบบว่า
ร้อนเงินหรือเปล่า
ครับผมก็ช่วงนี้นะครับร้อนตังนะครับผม
เออ
ก็จะออกมาสภาพแบบว่าดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะฮะใช่ครับ
เออเออ
เพราะหลายคนเริ่มแยกไม่ออกว่าร้อนเงินหรือว่าคลั่งรัก
ยังเรียกว่าร้อนเงินอยู่ครับผมเพราะว่าแป๊บนึงโอ้โหขอบคุณทุกคนที่กรี๊ดผมครับผมไม่ใช่
ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เขากรี๊ดคนอื่น หยอกหยอกก็คือไม่ใช่หรอกเราก็ทำงานแล้วก็แบบลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูอะไรหลายๆ
เออ
อย่างแบบเนี้ยฮะใช่
จริงๆเราชอบลุคนี้ไหมสำหรับตัวเรา
แต่
ชอบไหมเหรอไม่ชอบเลยครับผม
เพราะว่า
รู้สึกว่าผมชอบ เวลาเราผมยาวๆแล้วเราดูสกปรกสกปรกอะไรเงี้ย
เออ
เดี๋ยว
แต่ว่าไอ้ลุคนั้นน่ะมันทำงานไม่ได้ เราก็ต้องยอมแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
เออ เออ
ไม่
ตื่นเช้ามามันต้องเซตตัวเองให้หล่อยังไงแต่ในแต่ละวัน
งั้นลุคที่
ตื่นเช้ามาเราก็ต้องมานั่งกลั้นฝืนแต่งหน้าทำผมนะครับ แล้วก็อดทนนะครับ แล้วก็รีบล้างหน้าให้ไวที่สุดครับผม
อ๋อ
จากเมื่อ
ใช่
ทำไม
ก่อน
มันอึดอัดไหมนะมันอึดอัดไหมคะอึดอัดไหมคะเพราะเราต้องหล่อตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ อึดอัด อึดอัดไหมถ้าถามผมตอบแบบความไม่เนี่ยนะโหแม่งโคตรอึดอัดเลยพี่ แต่ว่ามันก็เป็น
ถ้าตอบแบบดารา
ตอบแบบดารา
ถ้าตอบเป็นดารา
มันเป็นหน้า
ได้
มันไม่ใช่หน้าที่นะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้ว
เออ
ต่อไปแน็กชาลี
<laughs>
โอ้โหแม่งเหนื่อยชิบหายเลย
เออ
ครับผมหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
เออเราทำไมเออ
ง่ายๆว่าอยากกลับไปไว้ผมยาวว่างั้นเถอะ
อยากกลับไปไว้ผมยาวคือแต่ก่อนเนี่ยผมจะพูดบ่อยมากการที่ผมไว้ผมยาวผมไว้ผมยาว
เออ
อ่า
ถึงก้นอ่ะ
เออ
ผู้ชายเวลาไว้ผมยาวเนี่ยมันไม่ต้องเซ็ตผม
อ่า
ค่ะ
แล้วผู้ชายพอผมสั้นเนี่ยเวลาเซ็ตผมเนี่ยไม่พ้นสเปรย์แล้วเราอ่ะแพ้สเปรย์แล้วเวลาฉีดปุ๊บแบบสิวมันชอบแบบขึ้นตรง
อ่า
แล้วผมยาวแล้วสระไหม
หลังอะไรเงี้ย ผมยาวสระครับผมสระเท่าที่เราจะสระไหวอะฮะใช่ฮะ
อ่า อ่ะจริงๆเมื่อกี้เราบอกว่าเราชอบลุคสกปรกแล้วจริงๆในชีวิตจริงเรา
โอ้โหแล้วก็โคตรสกปรกเลยครับ
ไม่
เราไม่หรอกเราก็ผมยาวแต่ผมเราก็แบบเราก็ชอบใช้อะไรที่มันหอมๆใส่อยู่แล้วแหละก็อาบน้ำแต่ว่าเราชอบปล่อยตัวแบบว่าสบายจริงๆ
เออ เออ
ง่ายๆว่า
อะไรเงี้ย
เออ
ชอบแบบลุคเซอร์เซอร์
ไม่ลุกสกปรกครับ
เอ้ย
แล้วเรามีแฟนแล้วเราจะสกปรกได้หรอ
อ้าวแล้วแฟนชอบลุคไหน
ครับผม แต่ก่อนก็อยู่กับตอนที่ผมสกปรกอยู่นะฮะ
เออ
ก็ผมว่าไม่หรอกแค่ว่าตอนนี้เราก็พยายามแบบปรับตัวให้มันดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างนั่น
เออ
ทำไมเราไม่ชอบความหล่อของเราเลยเหรอ
แหละ ชอบไหมอ่ะพี่ ผมเนี่ย มันหล่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ
แล้วผมเนี่ยผ่านการแต่งหล่อแต่งเก๊กหล่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ
มันเก็บกดนะพี่ มันไม่ได้เก็บกดหรอก เออมันเก็บกดนั่นแหละ เราก็รู้สึกว่าพอมันผ่านมาแล้วเรามีโอกาสที่แบบจะได้เป็นตัวเอง
เอ้ย
จะได้แบบโอกาสที่โชคดีกว่าคนอื่นที่แบบไม่ต้องมาเก๊กตลอดเวลา
อ่า
ไม่ต้องมาลงอะไรที่แบบ
อืม
keep ตลอดทั้งปีอะไรเงี้ย มันถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดที่ผมได้มาแล้ว
เออ อืม
แต่หลายคนรู้สึกว่าเสียดายในความหล่อของเราว่าทำไมถึงปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ใช้ความหล่อไม่คุ้มเลย
ครับผมไม่น่าเสียดายหรอกครับ ตอนนี้นะครับ ผมหล่อจนผมใกล้ตายแล้วครับผม
เออ
รู้สึกว่าการดูแลตัวเองของผมเนี่ย
เออ
มันเหนื่อยแบบ
มันเป็นเรื่องทรมาน
ใกล้ตายแล้ว
เออ
ผมรู้สึกว่า ผู้จัดการผมเขาน่าจะตายก่อน
เออ
พอผู้จัดการผมตายปุ๊บเนี่ย <laughs> ไม่ได้หยอกนะพูดจริงนะอ่ะ <laughs> เขาน่าจะเส้นเลือดแบบว่าในสมองแตกก่อนเพราะเขาคุยโทรศัพท์บ่อยมากอะไรเงี้ยไม่ก็คือเราทำงานไปด้วยกันนะฮะแต่ว่าพอเหมือนว่าถ้าผมแบบว่าปลดหนี้ในชีวิตผมได้แล้วเนี่ย
เออ
ผมก็จะ ไปใช้ชีวิตที่มีความสุขเหมือนแต่ก่อนนะผม
เพราะเขามองว่าถ้า
เออ
นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
หล่อ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เยอะเลยเหรอ
ไม่ทำไมเราไม่เอามอเตอร์ไซค์เรามาขายอ่ะ
เยอะเยอะ โอ้โหผมเป็นคนตอนหลังอะผมไม่ค่อยชอบ
กับบ้านเราอ่ะ
ผมมันชอบเก็บเวลาเก็บของก็จะไม่ชอบขายอ่ะเครื่องดนตรีอะไรเนี้ยแต่ว่าก็ดีใจมากนะครับ
อืม
ที่ว่าผมได้รู้จักการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนี้กับธนาคารใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบว่าไม่เอาเงินไ
อ๋อมีเป้าหมาย
ไปทำอย่างอื่น
ปซื้อแบบของเละเทะจากที่เราซื้อ
สุรุ่ยสุร่าย
อืม
กีตาร์แบบวันเป็นร้อยเป็นพันตัวจากที่เราซื้ออะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราขาย แต่ถ้าเราขายรถก็ปลดหนี้ได้เลยนะ
เราก็จะปลดหนี้ได้นะ
ใช่ครับผมว่าจริงๆเราก็ ทำงานไปนะฮะถือว่าแบบลองมีความรับผิดชอบ
เออ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าแน็กหล่อกว่านี้แน็กสามารถปลดหนี้ได้ไว
ลองโตสักที เดี๋ยวเดือนหน้าผมหล่อนี่เดี๋ยวรอดู
เออ
แต่ว่าถ้าปลด
เท่ากับว่าถ้า
เปิด
หนี้หมดก็คือปล่อย
เกิดว่าเราปลดหนี้ได้แล้วเราจะไม่รับงานในวงการแล้วเหรอ
เซอร์เลย
มึงเราไม่มีความหล่อ
ถ้าผมปลด ถ้าผมแต่ก่อนเนี่ยชีวิตผมเนี่ยท่องมาตลอดว่าการไม่มีหนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุณโชคดีมากคุณประเสริฐมากแล้วผมมีของสะสมอะไรเยอะแยะมากมายพอละพอละ
เออ
แต่ตอนนี้ผมก็ลองดู การเป็นหนี้มันก็ทำให้เราแบบว่าได้ลุยมีความรับผิดชอบในการทำงานมากขึ้นเรียกว่าเลิกทำงานไม่ได้นะฮะจนกว่าจะปลดหนี้เสร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่หนี้ผมหมดเนี่ย ผมแม่งจะ ออกไปตามล่าหาแย้หาปลา
เออ
ผมจะไปตะครุบตัวเหี้ยเหมือนเดิมนะฮะ
เอ้ย
แล้วก็ไปลงน้ำ
เอออ่า
อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบ
คลอง
เหมือนเดิม
นั้น
กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะทำงานที่แบบ
เออ เออ
อยากทำ
น้อยลงสบายขึ้น
เออที่เราอยากทำ
เราก็จะกินทุกอย่างที่มันขวางหน้าครับผม
ไม่ชีวิตเราไม่มีอะไรทำไมเราชอบสร้างหนี้อ่ะ
เออ
เป็นนี่อะไรอ่ะล่าสุด
ที่ดินคือผมมาชอบสะสมที่ดินอยู่แล้วแต่ว่าไม่
โอ้
โอ้เศรษฐีที่ดี
ย
ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ
ตั้งแต่
ตอนนี้มีกี่ร้อยไร่
ก็ไม่ค่อยพูดแล้วโอ้โหไม่หรอกไม่หรอกแต่ว่าคือตอนนี้เราแบบรู้สึกว่าอยากได้ที่ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าแบบก็ดีกว่าไปซื้อกีตาร์แล้วเอามาแจกมาทิ้งอะไรเงี้ยนะ
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้คือผ้าคีริ้วห่อทอง
อะไรนะครับ
ผ้าคีริ้วห่อทอง
ผมเหรอไม่
เซอร์แต่รวย
ผ้าคีริ้วสกปรกเนี่ยแหละครับผม
เอ้ย แล้วมีทองอยู่ข้างในไหมมี
ไม่หอทอง
เออมันต้องมีสิ
ทองอยู่ข้างในไหม
ทองหุ้มทอง
ท้องผมเหรอท้องผมเคยเก็บเป็นตู้เลยนะ
ไม่ใช่หมายถึงเขาเปรียบ
คืออะไร
จริงเหรอ
เปย
เปรียบ
อ๋อ
ทองทองคือแบบ
เลยว่าเซอร์แต่รวยอะไรเงี้ย
ไม่มีผมเซอร์คนอื่นเซอร์เนี่ยความเซอร์เนี่ยต้องเรียกให้ถูกต้องนะครับเซอร์แล้วมันต้องดูเซอร์และหล่อ
เงิน เออ
ผมอะเซอร์สกปรกมันคนละอย่างกัน
เออ
เวลาผมเซอร์มันจะดูสกปรกหน่อยนะ
เออ
มันก็จะพุยพุยพุงพุยหน้าตาแบบบานๆอะไรเงี้ย
เออ เออ
แสดงว่าความ
อ่ะ
แต่มันก็มีความสุข
ฝันตอนนี้คืออยากจะกลับไปสกปรกอีกครั้ง
แล้วเมื่อกี้
ความฝันตอนนี้คืออยากกลับไป อยู่แบบ ที่เราอยู่มาตลอดนะเราแบบมีความสุขที่เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างเงี้ย
เออ
สัญญาลูกค้าหมดแล้ว
เออ
ยังไม่หมด
เพิ่งเริ่ม
<laughs>
นี่นะครับ
เองมั้งสัญญาเพิ่ง
แต่เราก็ต้องทำงานที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับเรารับผิดชอบงานที่เรามีให้ดีที่สุดแล้วก็
เออ อืม
ต้องไม่ทำให้งานมีปัญหาอะไรเงี้ย
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นแน็กใน part หล่อๆยาวเลย
อีกสักพัก
น่าจะเป็นปีอยู่ครับผม
อืมอืม
แต่เห็น
นะจริงๆพอคนมีแฟนเนอะเขาก็อยากจะแบบหล่ออยากจะอะไรเงี้ยเพื่อแฟนเขา
เออ
มันมีตรงนั้นไหมจุดประสงค์ตรงนั้นป่ะ
เราคิดแบบนั้นไหม
โอ้ไม่มีเลยนะพี่ <laughs> ผมรู้สึกว่า ความคนเราสองคนอ่ะตอนมันเข้าใจกันอ่ะมันหลายอย่างอ่ะมันไม่ได้มาดูที่แบบ มันอาจจะมองเว็บแรกที่แบบหน้าตาหล่อสวยผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมไม่ใช่แบบว่าคนดีที่แบบว่าว้าวเรามาคบกันที่จิตใจอย่างเดียว มองเนี่ยผมก็ต้องมองก่อนเฮ้ยหน้าตามสวยเว้ย
เออ
แล้วเราก็มีโอกาสได้คุยกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรักแล้วก็มันจะเป็นความรู้สึกดีเข้ามาเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นความผูกพันที่มันได้แบบได้เจอได้อยู่ด้วยกันนะครับผมอะไรเงี้ยฮะ
แล้วเขาชอบเราแบบไหนล่ะสกปรกหรือหล่อ
ได้ถามเขาไหมถ้าเรากลับไปเซอร์เขาจะรับได้ไหม
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ <laughs> ก็เป็นว่าเขาก็ดีแล้วก็เขาก็รับได้ที่เราเป็นแค่นี้ก็พอแล้วครับผม
<laughs>
เพราะเห็นล่าสุดคือเก๋ไก่บอกว่าเราเอาตุ๊กแกไปเกาะเขา
ใช่
ไปก่อน
ไป
บอกว่า
หน้าเขาแล้วก็
แกล้งเข
มันเป็นน้องหมาน่ารักน่า
กรีดลั่นซอย
า
รักมันแตะมันเกาะนิดเดียวไม่
เลย
นานแล้วนานแล้วนานแล้วก็คือเป็นเหมือนการฝึกฝนนะครับผมรู้สึกว่าแบบ
เออ
ความชิน
<laughs>
คุณจะได้ไม่เดินไปปุ๊บแล้วแบบพอเห็นวิ่งปุ๊บแบบกรี๊ดแตกหรือแบบตกใจเนี่ยเราก็ใช้วิธีการจับมาแล้วก็ให้มาทักทายกันนะครับผม
เออ เออ
จุ๊บจุ๊บไปเหรอ
เออ
ให้มาทักทายกันแล้วก็ให้ได้ลองแบบว่าสัมผัสตุ๊กแกเหมือนหลายคนนะครับที่กลัวไม่เคยเปิดใจนะครับพอถ้าคุณเนี่ยนะแค่เปิดใจนะครับได้ลูบได้จับตุ๊กแกนะครับ
น่ารักเหรอ
โอ้ยคุณจะเกลียดแม่งหนักกว่าเดิมอีก
เราต้องเปิดใจก่อน
<laughs>
นั่นน่ะเอ้าผมพูดอะไรผิดใช่
มันไม่กัดหรอ
มันกัดครับผม
แล้วไม่กลัวมันกัดหน้าเขาหรอ
เออ แล้วเธอไม่กลัวมันกัดเก๋เหรอ
เออเขาเหรอ
มันจะมีตัวเชื่อง
อ่ะ
และตัวดี
แล้วเอาตัวไหนไป
อ๋อ
ตอนเด็กที่ผมฝึกฝนเนี่ยผมก็หยิบตุ๊กแกมาแล้วก็1 2 3ให้มันงับจมูกเฮ้ยผมเป็นงี้มาก่อนแต่ก่อนพอแม่งงับปุ๊บ
อ่ะ
มันไม่ปล่อยนะครับสุดท้ายก็เป็นหน้าที่แม่ที่ต้องมา
ทำแผล
แงะมันออก
แงออก
แต่ว่าโตขึ้นก็ไม่ค่อยทำอะไรแบบนั้นละ
อ้าวถ้าวันไม่ถ้าวันนี้เป็นตุ๊กแกวันหน้าไม่เป็นตัวเท่เหรอเพราะว่ามันเป็นขยายใหญ่ขึ้นมาอีกนะ
โอ้ตัวเฮ
อ๋อ
ครับผมใช่ผมว่าโอ้
อ๋อ
ต้องได้ลองเนาะ
ผมว่าเขาก็เจอมาหลายอย่างแล้วล่ะ
เออ
อ่า
แต่ว่าเก๋ไก่เขารับ
ถ้า
อืม
ได้ใช่ไหมในความแปลก โอเคใช่ไหม
รับได้รับได้รับได้ครับผมรับได้ครับ
เออ ถ้านะตอนนั้นเราเกาะเขาเราเขากัดเก๋ไก่เราจะทำยังไงกับเขา
ผมจะถ่ายวิดีโอให้เขา
เอา
อ๋อจะถ่ายวิดีโอไม่ช่วย
คอนเทนต์คอนเทนต์เหรอ
ไอ้เจ้าโหแล้วให้เขาเราก็จะสัมภาษณ์ว่าแบบรู้สึกอย่างไรบ้าง
ไม่ช่วยเขาก่อนเหรอ
เขาเป็นยูทูบเบอร์ไงมึงก็ต้องมีคลิป
เวลา มันกัดเนี่ยเวลา
ปล่อยให้กัดอยู่งั้นก่อน
มันกัดเนี่ยมันปล่อยยาก
อ่าอ่า
เราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
หน้าเขาเสียโฉมเลยเธอ
พอแป๊บนึงเออ
ไม่แซวเล่นแซวเล่นก็เหมือนงูกัดขาผมอะ
เออ
สิ่งที่ผมคิดอย่างแรกก็
ถ่ายคอนเทนต์ก่อน
ไม่เฮ้ยมันต้องมีอะไรเก็บไว้ดูใช่อะไรเงี้ยดูเองอะไรเงี้ยใช่ครับผมใช่ครับ
เออเออ อะไร
อ่า
อ่ะเหมือนเขาล่าสุดเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เราโชว์เยอะ
แซวแซวแซว ครับ
เออ
โอ้ไม่ต้องห่วงครับผม
เขาห่วง
สภาพตอนนี้โชว์อะไรไม่ได้แล้วนะฮะ
ทำไมน้ำหนัก
เออ
น้ำหนักขึ้นโหดมากครับตอนนี้ครับผม
ขึ้นมาเท่าไหร่
โอ้ขึ้นผมขึ้นเนี่ยสวิงใครไม่เชื่อนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมก็ขึ้น10 โลแล้วนะครับผม
ไปทำอะไรมากินอะไรมา
ทำไมเราไม่ทำงานเลยเหรออยู่บ้านเฉยๆอ๋อ
กินครับ ไม่มันขึ้นเพราะทำงานนี่แหละเพราะพอเราทำงานหนักปุ๊บเนี่ยเราอดไม่ไหวเรากินข้าวแบบคนปกติไม่ไหวแล้วผมมาชอบเป็นคนกินข้าวเหลือของคนอื่น
อ่า อ่า
คือผมเป็นคนเห็นแบบไอ้พวกสัตว์ที่มันตายในจานไม่ได้ผมแม่งก็ต้องแบบ
อ่
กว่าไอ้เกี้ยง
ต้องเก็บกินกวาดให้เกลี้ยงอะไรเงี้ยมัน
เออแล้วเขาเรียกว่าไงเขาห่วงเขาไม่อยากให้เราโชว์เยอะว่าไง
ก็คือลดโลกร้อน เขาห่วง
ครับ โอ้เขาแซวเล่นเขาไม่หวงหรอกใช่
อู้แต่เขาจริงจังนะเขาตอบอ้ำเรื่องบอกว่าไม่อยากให้โชว์
อ๋อเหรอเขาจริงจัง
ไม่อยากให้
เก็บไว้
แซวเล่นแซวเล่นผมเห็นอยู่เขาแซวเล่นแซวเล่นครับผม
ก็ไม่ได้ห้ามเราโดยตรงใช่ไหม
ไม่ห้ามไม่ห้ามครับผมน้องไม่ได้ห้ามอะไรเลยครับผม
ถ้าเขาขอเราจะให้ไหม
ใช่ ถ้าขออะไรนะพี่
ขอว่าเออโชว์เบาๆเออ
ขอห้ามโชว์ ห้ามโชว์ห้ามโชว์
อะไรนะ ได้ ผมเนี่ยคือโอ้ยผมเนี่ยไม่ทำนู่นไม่ทำนี่หลายอย่างนะแต่ว่าคือจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าไม่มีเขาไม่ได้ห้ามอะไรจริงจัง
เออ
อ่ะไม่งั้นห้ามโชว์เพราะแฟนขอหรือว่าถ้าโชว์ได้เพราะเงินมา
เลย
ถ้าเงินมาก็
เฮ้ยหนักใจจริงๆเลยเว้ย
เลือกอะไรให้เลือกอะไรอะ
ต้องเลือกแล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายแล้ว
เอ้ยวิ่งหนีดีกว่าเว้ยเลือกคู่กันไม่ผมจะบอกก่อนว่าน้องไม่ได้ห้ามอะไรเลยที่มันเป็นคำถามเหมือนที่นักข่าวแซวกันแล้วเขาก็ตอบแซวเฉยๆจริงๆไม่มีอะไรเลยครับผม
แสดงว่าเราดูคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ดูอยู่พี่ดูอยู่
แล้ววันนี้เขาเป็นนางเอกแล้วเรามีอวยพรอะไรเขาไหม
อวยพรนะผมขอให้เธอโชคดี <laughs> ไม่ใช่ก็คือขอให้ดีขอให้ละครนั้นเป็นละครที่แบบว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็ดังมากๆนะครับผมเพราะว่ามันคงเป็นความฝันเขานะที่ผมอยู่แล้วผมก็ได้รู้สึกแบบกับความที่เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะมันเป็นความฝันความรู้สึกเขาที่เขาอยากได้แบบว่าแบบ
เออ
มันคงเป็นอะไรที่ดีมากนะภาพที่แบบที่ทุกคนได้รักเขาผู้ใหญ่ได้รักเขามากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่แบบรู้จักผมก็แบบได้รักเขามากขึ้นเขามีกลุ่มแบบเหมือนแต่ก่อนเราก็จะเห็นแบบกลุ่มเขาจะเป็นกลุ่มที่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยนะตอนนี้ก็กลุ่มเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะก็ดีใจด้วยครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่มีแฟนเป็นนางเอก
เป็นนางเอกเออเขินไหม
เอาจริงเนี่ยเขาก็เป็นนางเอกอยู่แล้วนะครับผม
เออนางเอกในใจ
ไม่ใช่นางเอกในเขาก็เป็นนักแสดงมาอยู่แล้วแต่ก่อนเขาก็ถ่ายหนังโอ้ยเขาถ่ายหนังถ่ายละครอะไรมาเยอะแยะมากมายนะ
อ่า
อันนี้แบบนางเอกเต็มตัวนางเอกละครไง
ครับผม นี่นางเอกเต็มตัวนางเอกเต็มตัวนางเอกเต็มตัวละครก็ดีครับผมก็เห็นภาพแล้วว่าแบบว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็ดีก็ดีใจด้วยนะครับใครที่แบบ ได้ทำงานได้อะไรแล้วประสบความสำเร็จได้สิ่งที่มันดีๆน่ะเราก็ต้องดีใจให้ได้นะครับผมดีใจให้ได้ที่สุด
อ่ะสุดท้ายแล้วถ้าเขาจะให้มาร่วมงานด้วยกันอ่ะเล่นละครหรือเล่นหนังด้วยกันเรา
รับไหมรับไหม
โอ้โหไม่ได้เล่นครับผมใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขินเหรอ
ผมรู้สึกว่าผม อาซีบแบบคือเราจะไปแบบว่า แม่มันไม่ได้จริงๆอะพี่ใช่
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้
เป็นแม่
อธิบายพี่ฟังนิดนึง
ผมว่า
เออ
ขยายนิดนึงแม่ไอ้ตรงแม่
ก็คือเจอหน้าเราเราจะเขินเงี้ยเหรอ
ไม่เขินหรอกคือ
บทที่ท่องมาคือลืม
มันเจอกันบ่อยจนมันไม่เขินแล้วผมรู้สึกว่าการที่แบบถ้าให้ไปเล่นเป็นพระเอกนางเอกคู่กันอะแบบจริงจังอะอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าแบบเป็น
โฆษณาสั้น
กวนๆอะไรพวกเนี้ยมันเป็นไปได้มันสนุกอะไรเงี้ยครับผมใช่
ละครคุณธรรมสั้นๆ1 นาทีอย่างเงี้ยได้
ละครคุณธรรมละคร กวนๆอะไรเงี้ยได้หมดเลยใช่ใช่ครับผมฮะ
ๆโอเค
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อ่ะ insert นิดนึงค่ะ
อินเสิร์ตครับ
ฉันหัวร้อนเหนื่อย